สวัสดีครับผมช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมปาล์มตามเกมนะครับ นี้ก็วันที่ 30 พฤศจิกายนนะเพื่อนๆ จากที่ผมลงคลิปนั้นก็ 3,000 กว่าคนดูนะ วันนั้นมัน จากอัพคลิปไปวันที่วันลอยกระทงนะ ก็นี่ผ่านมาก็ เกือบ10 วันละเนี่ยอัพคลิป 5-6 วันแล้วนะเพื่อนผมไม่ค่อยสบายครับ ก็ไม่สบาย ยอดกระท่อมที่ผมเอามาจะเสียบก็ผมแช่น้ำไว้เน่าไปหมดแล้วนั่นเพื่อน ลุกไม่ขึ้นนะ ลุกไม่ขึ้นนะเพื่อน ก็ไข้แตกนะครับ วันนี้ก็ เริ่มลุกขึ้นแล้วผมก็จะมาถ่ายให้ดูสักนิดนึงนะ เนี่ยครับผ่านไปอาทิตย์หนึ่ง มาดูความเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆ ชุดนี้ก็ใบเริ่มใหญ่เริ่มงามแล้วนะเพื่อน นี่ออกบางแล้วนะ ชุดนี้ออกบางหมดแล้วนะครับ ก็ไม่ลงมาดูกระท่อม2 วัน 3 วันนี่ หนอนมาห่อใบกระท่อมผมหมดเลยนะเพื่อนๆเอาเริ่มเอาไม่อยู่นะผมก็ต้องใช้ยาแล้วทีนี้ เริ่มเอาไม่อยู่แล้ว เสียดายยอดกระท่อมมากเลยเพื่อนผมถ่ายคลิปไว้วันนั้นแต่เมมเต็มผมลงไม่ได้เหมือนไฟมันเสีย ก็ผมจะลงวิธี ลุงเขาเอายอดกระท่อมมาให้แล้วเอามาเหี่ยวสภาพคอตกคออะไรนะ ผมว่าผมจะมาบอกวิธีให้มันฟื้นนะ ให้มันชูขึ้นให้มันแข็งนะ เพื่อนๆก็เติมน้ำเลย เติมน้ำให้เต็มอ่ะแบบใส่ถังอ่ะไม่ให้ลมเข้าอ่ะ ใส่ถังแช่ไว้มันก็จะแข็งกลับมา ดีขึ้นแต่นี่ผ่านมา 2-3 วันแล้วครับยอดมันเน่าหมดแล้วผมไม่ได้เสียบผมก็เสียบไปตรงนั้นแค่ต้นเดียวเอง ว่าจะมาเสียบอีกตรงนี้ ร่างกายไม่ไหวนะเพื่อน ก็เลย ไม่เสียบให้ดู ก็มีตรงนี้อีก ยังตั้งแต่เสียบไว้วันที่ว่าเสียบไว้ยังไม่ได้ดูนะเพื่อน ก็มีแต่ยอดงามๆนะ เสียดายทั้งนั้นเลยยอดไอ้นี่ทั้งนั้นเลย ยอด กิ่งกระโดมนะครับ ยอดกิ่งกระโดมกิ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ย ที่ผมเอามาเสียบ นี่จะเป็นกิ่งกระโดมใหญ่ๆอย่างเงี้ย ที่มันออก ฟางมา อันนี้คือชูดีนะเพื่อน ชูดีแล้ว ชูดีสวยดิ ก็นี่อีกตอหนึ่ง เดี๋ยวก็มาเสียบให้ดู เดี๋ยวจะมาเปิดถุงให้ดูนั่นเพื่อน เป็นกิ่งกระโดมทั้งนั้นเลยนะ พี่ผมก็เอาไปแค่2ยอดนะ เสียดายผมก็บอกว่าไว้ว่าจะเสียบแต่ผม ร่างกายไม่ไหวผมก็เลย ไม่ได้มาเสียบ งามมันนั่นเพื่อนนะ จะพาไปดูต้นริมคลอง คนนั้นผมก็แฟนผมได้บล็อกไปแล้วนะนี่มาป่วนอีก ว่ายอดขี้หมู มาเสียบ ทำไมกินแล้วคันวานยังครับแบบว่ามาปั่นผม เทพเจ้าขับรถยกล้อเลยนะเพื่อนผมได้บล็อกไปเรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เขาเป็นอะไรกับผมนะคนนี้ เดี๋ยวก็มาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ คืองามมากนะเพื่อน เด็ดเลย ใช่ว่ากิ่งกระโดมโตช้าเนี่ยโตเร็วนั่นเพื่อน มันเลี้ยงดีแน่นอนริมคลอง คือยอดทางนู้นงามแล้ว ยอดเริ่มงามแล้วนี่ก็มีแมงกินบ้างแหละผมไม่ได้ใช้ สารเคมีอะไร เนี่ย คือเริ่มออกมาแล้วเห็นไหม เป็นพุ่มเลยนะต้นนี้นะ ตั้งแต่เริ่มเสียบก็มีเนี่ยครับ เห็นไหม สุดๆไปเลย สุดไปเลยครับเดี๋ยวพาไปดู นู่นชุดนึงก็ติดหมดแล้วนะ เดี๋ยวดูชุดนี้ก่อนดีกว่า อ๋อนี่ติดแล้วนะเพื่อนติดแล้วนะ อันนี้ที่หัก ใส่ตายแล้ว เนี่ยครับผมมาโยกถุงแล้วมันหัก อันนี้ก็ติดแล้วนะเพื่อนมีติดยอดหลายอันอยู่ ขึ้นมาแดงๆก็เนี่ยครับชุดนี้ก็ เริ่มงามแล้วนะเพื่อน เนี่ยครับส่งเร็วมาก ปีดเร็วมากนะ เป็นยอดนี้ตายหมดเลย รับแดดไม่ไหวข้อตาดีกว่านะ ตอนนี้ผมจะเลือกเสียบข้อตาข้อตาผมมี อยู่ในขวดหลายอันเลยนะเพื่อน ก็พรุ่งนี้แหละว่าจะถ้าอาการดีขึ้นก็ จะเสียบนี่นอน หลายชนิดมากเลย เนี่ยติดละอันนี้ นี่ก็ติดละ มีติดอยู่หลายอันแล้วนะเพื่อนๆไอ้พวกนี้ไม่ติดแล้วนะ นี่ก็ติดแล้ว ติดแล้วนี่อันนี้ ส่วนอันนี้ ติดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นยอดอ่อน เนี่ยผมเสียบไว้ เดี๋ยวมาดูกันนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูริมคลอง กระโดดข้ามไปเลยนะเพื่อน ปุ๊บ ร้อนหนาวนะเพื่อนๆผมก็ได้ซื้อที่ตรวจโควิดมาตรวจแล้วแหละ เนี่ยครับเจ้าริมคลอง งามเลยนะ งามจัดนะเพื่อนๆโตไวมาก ไม่ลงมาดูกระท่อม 2-3 วันนี่คิดถึงมากเลย ผมว่าจะปล่อยแล้วนะ ก็จะปล่อยเลย นี่ก็จะเป็นโพทองนั่นเพื่อนนี่ก็น่าจะออก3ยอดแล้วแหละ ดูกิ่งครับ นี่ไงเปิดถุงอาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่า เดี๋ยวงามแล้วเพื่อนๆ สวยนะเป็นพุ่มใหญ่นะเพื่อน แหม่แจ๋ว ก็คิดถึง FC ทุกคนนะครับ นี่ก็ ออกฟางนะ ผมเซ็งมากเลย เสียดายยอดเน่า ร่างกายไม่ไหวนะเพื่อน ช่วงนี้เข้าเริ่มอากาศเย็นนะเริ่มหนาวนะ นี่ก็ ยอดสะดุดเนี่ยครับ ใบแก่ดีนะเงาวับ ทรงสวยนะเพื่อน นี่ก็เดี๋ยวรอไอ้พวก ไอ้เนี่ยโตพวกข้อตามันโตนะ ถ้าพวกข้อตาโตผมก็ จะเปิดถุงแล้วนะเพื่อนๆ เนี่ยติดแล้วนะ นี่ก็ติดแล้ว มีติดอยู่หลายอันอยู่ ไม่กินน้ำ2 วันนะ ไม่มีแรงลุกขึ้นมาต้มนะเพื่อนๆนี่ครับ นี่ที่เพื่อนๆเขาเรียกแก้วใบกันหรือเปล่าไม่รู้นะเงา แววๆ ก็ติดแล้วนะต้นนี้ คือเป็นยอดเก่า เป็นยอดเก่าที่ผมมาติดหมดเลยนะ ยอดที่เสียบเลยไม่เดินมั่งนี่เริ่มติดแล้ว โอเคนะ ตอเล็กก็โตเล็ก ก็โต ตามอายุมัน เนี่ยหนอนเนี่ย ที่ผม จะเอาพนมบอกเพราะอะไร มันเป็นที่ซ่อนของหนอนนั่นมัน หนอนได้มาห่อ กระท่อมผมตอนนี้โอ้โหเละเลยนะ ต้องใช้ยานั่นเพื่อน แบบ ต้องใช้ยาแล้วแหละเริ่มไม่ไหวแล้ว อันนี้ตอนไว้ที่ผมตอนไว้ หนอนได้มาห่อยอดห่อใบผม เสียไปหมดเลยนะนี่เพื่อนๆ เซ็งเลย นี่ ต้นนี้ก็เก็บไปหลายรอบแล้ว เริ่มงามแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวพาดูต้นนี้ จะเก็บกระท่อมไปรอบนั้นนะ ผมก็ปล่อยเลยนะงามจังเลยนะตัวนี้ เนี่ยครับหนอนมาห่อใบผมเนี่ย นี่ด้วยมาห่อ เซ็งเลยนะเพื่อน นี่ก็ออกขนงขแขนงออก เริ่มส่งใบดีแล้วนะงาม เริ่มเก็บได้บ้างละ แต่ผมจะปล่อยให้มันสังเคราะห์แสงต้นมันใหญ่ๆนะเพื่อน ก็โอเคอยู่ นี่ครับ หนอนได้มาห่อยอดของผม ตายไปเลยนะเพื่อนนี่ หนอนได้มาห่อไปนะตรงนี้ เซ็งเลยผม อันนี้ก็ยอดดกมากเลย นะ มองไปมีแต่ยอดนะเพื่อน งาม นี่โพธิ์ทอง ก้านแดงชุดนี้ก็เริ่มงามละ เนี่ย คิดถึงนะครับคิดถึง FC ทุกคนนี่ก็เริ่มออก แขนงอะ เดี๋ยวซื้อยากำจัดท่านหน่อย กำจัดหนอน ไม่มีแรงลุกขึ้นมาดูกระท่อมเลยนะเพื่อน งามแล้วนะ เนี่ยครับหนอน กินใบของผมเละหมดเลยนะ นี่จะเป็นต้นใหญ่สุดแล้วนะ นี่คือเพาะเมล็ด พุ่งดีมาก นี่ผมได้โน้มไว้ คือนี่โน้มไว้ออก 3-4 กิ่งนะเพื่อน โน้มไปเรื่อยครับจนกว่า ผมจะพอใจอ่ะ นี่ครับหนอนมากิน หนอนมากิน ผมจะปล่อยแล้วนะผมจะไม่เก็บแล้วนะ ใบใหญ่ดีมากนะเพื่อน เนี่ยครับ ต้นเพาะเมล็ดผมต้นนี้ เนี่ยมาดูต้นใหญ่กัน ยอด เป็นไงเพื่อนนี่20กว่ายอดได้ที่ผมเสียบไว้ แล้วนุ่น ก็ เป็นไข้นะไม่มีเวลาเสียบยอดเลย ยังไงเพื่อน งามดีไหม ดูนะใบ เนี่ยครับหนอนมาเริ่มมาห่อใบของผม เสียหมดเลย ก็เดี๋ยวสั่งยอดมาอีกยอดนี้ชุดนี้ เป็นยอดไอ้นี่หมดเลยกิ่งกระโดมหมดเลย เซ็งมากเลยผม เนี่ยครับ นี่ก็จะเป็นพวกยอดกิ่งกระโดมหมดเลยน้องมามันมาเปลี่ยนน้ำให้ นี่น่าจะใช้ได้อยู่ยอดเดียวเนี่ย หรือสองยอดเนี่ย ที่จริงอันนี้แข็งโป๊กนะเพื่อน
โอ้ดินแข็งหมดเลย
เน่าหมดแล้วเนี่ยแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะ วันนั้นผมถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูอยู่ที่ว่าทำยังไงยอดจะกลับมาชู เนี่ยครับจะเป็นกิ่งกระโดม ก็ได้เน่าไปที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ยครับกิ่งกระโดมทั้งนั้น
ไม่มีลง
เน่าไปที่เรียบร้อยนั่นเพื่อน ใช้ไม่ได้นะ ก็เสียไปบ้างนั่นแหละ เดี๋ยวมาค่อยเสียบใหม่ ก็
ดูดิน้ำวันนี้โคตรแรง
เสียดายนั่นเพื่อนนี่ข้อตาผมเก็บไว้ก็เริ่มเน่าหมดแล้ว นี่เปลี่ยนน้ำมันนี่ให้พี่ด้วย
ใช่
เดี๋ยวจะเอาไปเสียบให้หมดเลยอันนี้ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ
อู้น้ำแรงใช่ไหมวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด subscribe นะครับ นี่ขายไปเยอะแล้วนะเพื่อนก็เริ่มหมดไปละ นี่ก็จะเก็บไว้โชว์นะเพื่อน อันนี้ ก็ปล่อยไปเยอะแล้วแหละ ผมก็เริ่มขี้เกียจทำแล้วแหละกระท่อม ก็คลิปนี้ก็ลาเท่านี้นะครับ